สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ang pao tv นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนนะครับ โอ้โห ดีจริงๆ ตรงนี้ก็จะมีอะไรนะ ลืมละ โอเค โอ้ชิบ รกจัด รกจัด
คุณวัดเต็มๆเลยไป2 ไร่ไม่เกี่ยวกับทาง
ถ้าพี่จะให้พี่ให้ฝั่งไหนคะฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้
ฝั่งนี้
ให้ฝั่งนี้
รกจัดนะครับ รกมากเลย
อันนี้ไม้ไผ่บ้านนู้นเขาจะ
ระวังเดินดูไม้ไผ่จะล้มใส่ไม้ไผ่
ระวังนะลูก
โอ้กล้วยงามเลยเนาะ
จ้ะเนี่ยฝรั่งพี่ปลูกไว้เต็มหมดเลยนะ
ก็
ตรงนั้นที่เขาเอาไว้ปลูกบ้านเฉย
อือ โอ้ย
อ๋อโครงการก็จะย้ายมาอยู่สวนเหมือนกันนี่พี่
คือไม่ให้อยู่แล้ว ฮะ
ก็รกมากเลยนะครับ
ล
โครงการก็จะ
อือ
กว่าจะตัดหญ้าเมื่อวานไม่ตัดไม่ทัน
ออกมาอยู่สวนมันเนี่ย
ไม่ได้รดน้ำ
โหหญ้าเยอะเกิน
อันนี้แตงไทยที่พี่ปลูกไว้ไปดูในลูกเบลอเบลา
นั่นนี่
เออ
มีสุกไหมพี่อัน
โอเค
เมื่อเช้าสุกสองลูก
เราก็จะไปฝั่งนี้นะครับ ฮึบอือ
เมื่อเช้าสุกสองลูกเลย
โอ้โห
สุกแล้วไปให้หนูด้วย
เดี๋ยวผมก็จะไปตรงนี้กันนะครับผม
ให้มันหล่นขั้วใช่ไหม
มันจะได้หอมๆขึ้นมาแล้ว
นู่นนะครับต้นกล้วยอยู่ตรงนู้นนะครับ
ถ้าวันไหนสุกพี่อันทำไปบอก
โอ้ เยอะมากเลยนะครับ
ยัง
โอ้อันนี้ลูกอะไรครับเนี่ย
ไปเก็บพริกเก็บผักนะข้างหลัง
อันนี้อะไรอะแตงโมหรือเปล่า
ไปเก็บร้อนพี่ไว้เก็บผักอยู่ข้างใน
อันนี้อะไรแตงโมหรือเปล่า
กินแตงอ่อนเป็นแตงไทยลูกแตงไทย
คล้ายๆแตงโมฮะ
อันนี้เขาเรียกแตงไทยลูกไม่ใช่แตงโม
มันจะหอมมากเลยนะคะเวลามันสุก
แตงโมมันต้อง
คือ มีทั้งลูกเล็กและลูกใหญ่เลยนะครับ
กินกับลอดช่องนะคะ ลอดช่องข้าวโพดนะคะ
ใช่
เราก็จะไปกันนะครับ
ลูกต้องนั่งขวางตาก่อน
ไป ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับโอ้
สองหนึ่งสอง
เป็นบึงใหญ่มาก
ได้อยู่บรรยากาศไม่เป็นไรค่ะไม่ใส่ก็ได้ ได้อยู่ท้องทุ่งนา
อืม
บรรยากาศสวนไม่เป็นไร
พี่ซื้อไปนานหรือยังครับเนี่ย
โอ้
พี่ซื้อไว้ปีกายนี่
วันเพิ่งซื้อมา
ครบปีพอดี
โอ้โหแล้วพี่เข้ามาดูไงทำไมเข้ามา
คือ ชึบ
พี่ก็มาอย่างนี้แหละแต่พี่เพิ่งมาทำเมื่อตอนหลังปีใหม่เองนะเนี่ย
อ่ะ
เนี่ย
เออตอนนั้นมันพี่ไม่ได้ทำอะไร
กล้วยงาม
เฮ้ยพ่อดอกหูบ
พี่ซื้อด้วย
ดอกหูบ
ก็นั่นน่ะนึกว่าเป็นบ้านพี่เป็นบ้านพี่ตั้งนานแล้ว
ดอกหูบ ดอกหูบ หูบ
ต้นหนึ่งพี่ทำไม่ถึง 6 เดือนนะ
หูบ
กล้วยนี่แค่ 4-5 เดือนเอง
หูบ อ้าวหูบหมดแล้วนะครับน่าเสียดายจัง
ฝรั่งก็3 เดือน
มีตรงนี้อีกโอ้โห
มันงามดีเนาะกล้วยนี่นะ
แต่อันนู้นน่ะลงก่อน
ลุงมาลงเอากล้วยมาลง
วันเข้าพรรษา
โอ้
อันนั้นน่ะ
โอ้ แม่ตรงนี้มีใบหุบๆด้วยอ่ะมันหุบๆอ่ะ
อืม
โอ้ โหผมกัน เราช่วยเก็บผักกันนะครับว่าไปหนึ่งสองสามโอ้โหดกมาก
ลูก
ที่สุดเลยครับ
ฮะ
นี่ไหม
เอาเดี๋ยวหนูค่อยบอกพี่ดีกว่า
ฮึบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่จะเก็บให้เนี่ย
ยังพี่
เอ้า
เดี๋ยวยังไม่ได้ทำไงเก็บไปแล้วมันหล่น
โอเค โอเค
ที่อยู่นี่
คือแบบ
อันนี้
ดกมากเลยนะครับ
พี่ถึงบอกไงว่าพี่คนเดียวไม่ทัน ถ้าพี่ทำคนเดียวทันที่ว่าไร่นึงเนี่ย
ไม่ถ้า พี่ได้ดูแล
ดูแลดี
ดีกว่านี้มันจะงามกว่านี้อีกนะเนี่ย
โอ้ยงามนี่ขนาดพี่แบบ
งั้นเราว้าไปกันนะครับ
น้ำมันยังขึ้นหลังเอา
ตอนนี้เราก็จะไปดูดูอะไรนะ โอเคเราจะไปดูคลองน้ำนะครับ
พี่ปลูกหมดนะเนี่ย
โอ้ย โอ้ my god
พี่เก็บไปกินดิ
โอ้ my god
เนี่ย
โอ้ I got it
ปลูกแค่นี้แหละพี่ก็ยังโหพอได้ขาย
อันนี้ก็จะเป็นต้นหูบกแล้ว
มายาลาบเหรอใช่ไหม
ดีจริงๆ
เอามะละกอไปกินดิเก็บไปดิ มันจะหักแล้วเนี่ย
นี่ก็ เยอะ
โอเคตอนนี้เราก็จะเดินตามกันไปนะครับ
เก็บไปกินเลยนะอันนี้ตำส้มอร่อย เก็บไปเลย มันก็ไม่ได้ขนาดทำกับข้าว
โอเค แล้วก็ต้น ต้นอะไรนะช่างเถอะ
นี่คลองอยู่นี่
มะเขือพวง4-5
อ๋อ
ต้นนี้ก็เก็บ
โอเคเราจะไปดูคลอง เส้นทางยาวไกลอ่ะงั้นก็
ต่อไปได้
โอเคก็ไม่ได้ว่าไปไหนก็อยู่ที่นี่เหมือนเดิม
ธรรมชาตินี่ไม่ใช่ของหาเขา
โอ้ my god โอ้
โทษนะลูกโทษนะ
my god ชึบ ชึบ
เนี่ยคลอง
ชึบ ชึบ ชึบ
อืม
ที่เขาก็ให้มาจนถึงนี่เลยอันนี้คือที่เป็นคลอง
อือหือ ใหญ่มาก
อ๋อ
เราลงไปได้ไหมครับ
มันกลายเป็นสวนเราเป็นที่สาธารณะตรงนี้เนาะ
ทำเหมือนยายทำ
ไม่
ก็ให้เรา
ให้เราไปถึงคลองเลยเพราะมีจุดถึงคลอง
อ๋อ อ๋อไม่ไปถึงแดนของ
เนี่ยเขาก็ปลูกให้
ลงไปได้ไหม
ระวังลื่นนะลูก
อ๋อไม่เดี๋ยวจะกิ้งลงไปด้วย
พี่ก็ดูดน้ำสายยางยังทิ้งปลาอยู่นะ
เพื่อ
อืม
ก็เดี๋ยว ตรงนั้นนะครับ
พี่ก็ดูดน้ำเนี่ยรถ
แต่บ้านก็เรียกห้วยเนาะ
ฮะ
มันนอกจริงๆก็มันห้วย
ที่บ้านเรียกหวยแล้วเนี่ย
อืม
หวย
ไม่แห้งเลยนะ
มันจะมีน้ำอยู่ตลอด
ไม่แห้งเลยนี่ ตรงอื่นยังแห้งมากแต่ตรงนี้ไม่แห้ง
เริ่มคันขาเลยฮะ
เพราะเขาขุดลึกไงเนี่ยเขาขุดมาถมตรงเนี้ย
ชื่นคันที่ลูกมันอันนี้ หญ้าคัน
งั้นสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ